สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel มาวันนี้ จะมาขอโชคขอลาภ กับธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ขอโชคขอลาภขอความร่ำรวย เฮงเฮงเฮงปังปังปัง ในงวดนี้ด้วยนะคะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอให้เลขธูป ตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ขอไอ้ไข่วัดเจดีย์ช่วยดลบันดาล ให้แอดมินและท่านผู้ชมที่รับชมช่องนี้ มีโชคลาภไปด้วยกันนะคะ ขอไอ้ไข่วัดเจดีย์ ให้โชค ให้ลาภ ให้ความร่ำรวย ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศหกหก นี้นะคะ ขอให้เลขธูป ตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ เลขธูปตัวที่หนึ่งนะคะ เลขเก้าค่ะ ขอไอ้ไข่วัดเจดีย์ช่วยดลบันดาล ให้แอดมินและท่านผู้ชมที่รับชมช่องนี้ ได้รับโชคลาภกันทุกคนด้วยนะคะ ขอโชค ขอลาภ ขอความร่ำรวย ขอความเฮงเฮงเฮงปังปังปังด้วยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเลยนะคะ ท่านใดที่มีทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์ ท่านใดที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวย ทุกๆคนเลยนะคะ ขอโชค ขอลาภ ขอความร่ำรวย เฮงเฮงเฮง ปังปังปัง สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยนะคะ ขอให้เลขธูป ตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆเลยนะคะ ตัวอะไรป้า เลขธูปตัวที่สองนะคะ ท่านผู้ชมช่วยกันดูด้วยนะคะ แอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร ตัวเลขอะไร จะเป็นเลขแปดหรือจะเป็นเลขศูนย์ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ หรือจะเป็นเลขหก ท่านผู้ชม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เลขที่สามออกมาแล้วนะคะ ขอไอ้ไข่วัดเจดีย์ช่วยดลบันดาล ให้โชคให้ลาภ ให้ความร่ำรวยเฮงเฮงปังปังปัง ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้เลขธูปตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่นำเลขไปซื้อเสี่ยงดวงลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆกันเลยนะคะเลขธูปตัวที่สามนะคะ เลขสองค่ะ เลขตัวที่หนึ่ง เลขเก้า เลขตัวที่สองไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นตัวเลขอะไร อาจจะเป็นแปดหรืออาจจะเป็นศูนย์ หรือจะเป็นเลขหก แต่ตัวที่สามชัดมากค่ะ เป็นเลขสองนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าเห็นเป็นตัวเลขอะไร ขอให้ เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยไปด้วยกันนะคะ ขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเลยนะคะ ขอไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภให้ความร่ำรวยเฮงเฮงปังปังปังกันทุกคนเลยนะคะ เก้าศูนย์สองหรือเก้าแปดสองหรือจะเป็นเก้าหกสอง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ จะได้มีโชคมีลาภไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับโชคลาภไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ